ไม่ใช่นะ คือ มันออกมาเป็นไม่แบบนั้น
โอ้โหเฮ้ยดูให้ดีนะ
เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นก่อน ค่อยไม่ลง
พดด้วงพดด้วง แต่พดด้วง พดด้วงแน่นอนอ่ะ ชัดพดด้วงจริงๆครับ ของจริงของจริง นี่ฮะ พดด้วงครับผม โอ้ย นี่ครับ หนึ่งเม็ด
เฮ้ย ไอ้ดวงนะ
แต่ว่าอยู่ลึก
โอ้ เม็ดบาทด้วยอ่ะ เม็ดใหญ่เลย ใช่ป่ะ
เม็ดบาทครับ ตา อะไรวะเนี่ย พระแสงจักร
โอ้
พระมหามงกุฎครับ
เม็ดบาทเม็ดบาทพระด้วง
ล้อสี่ล้อสี่ จ้าบึนไปเลย ชิ้นแรก ต้องดำลงไปหูนุ่นใต้นุ่น
ไม่
ลึก หูหูอื้อเลยอ่ะ มันต้องรอรถอีกพี่ นี่ครับ
นี่มีกระด้วงนี่สุดยอดเลยนะ
หนึ่งเม็ด